สวัสดีครับคุณผู้ชมผม SEE BUY นะครับ มา วันนี้นะครับเดี๋ยวพามาดูหมายชะโดนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวพาไปดู คืออยู่แถวบ้านห่างจากบ้านผมประมาณสัก 5-6 กิโลนะครับ ดูอันนี้คือเป็นแบบ คล้ายๆลำห้วยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาต เนี่ยมันจะรกนิดนึงครับวันนี้ทำไมไม่มีคนมาตี ปกตินี่ไม่เคยพลาดนะคนจะแถวนี้จะแบบว่ามีคนมาตีบ่อยมากเลย นะครับ โอเคเดี๋ยวเราเดินดูแป๊บนึง หมายมันรกมากเลยเพราะว่ามีบัวเต็มไปเลยนะครับคุณผู้ชม นะ อันนี้ ถ้าสมมติว่า ปกติเนี่ย สมมติว่าเอาเบ็ดคันเล็กๆมาอย่างนี้ ติดชะโดทำไงเนี่ย ทำเป็นคู่ นี่เหยื่อของเรานะครับผู้ชม นี่เหยื่อนะ เดี๋ยวผมพามาดูว่ามีอะไรบ้างวันนี้ก็จะมี นี่ให้ดูทีละตัว นี่ มีสองสีนะครับสีดำกับสี เขียวนีออนแล้วก็ตัวนี้ แล้วก็กบแล้วก็นี่ มา อันนี้คือเกี่ยวไว้แล้วคือเหยื่อที่แบบเคยใช้แล้วนะครับ ก็จะมีตัวเบ็ดนะกล่องก็จะมีประมาณนี้ โอเค วันนี้ก็จะใช้ตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมเกี่ยวเสร็จ แล้วเกี่ยวไว้ละ เดี๋ยวเรามาตีดู จะเดินตีขอบๆนะ เดินตีไปนู่นเลยเดี๋ยวไปเรื่อยๆนะ บัวเยอะขนาดนี้มันจะเป็นยังไง ไม่รู้ว่าจะแบบว่า งินน้ำนิ่งมาก นี่ จะพ้นบัวมาหรือเปล่าวะ โอ้โหเกี่ยว เรียบร้อยโดนแล้ว โดนบัวดิไอ้ห่าติดเลย โอ้โห แน่นเอียด ขาด ไม่ได้ผู้ชม มันรกเกิน แต่ผมพาไปตีตรงที่โล่งๆนะ จะเดินไปเรื่อยหมายที่แบบว่าเดี๋ยวเรา ไปนู่นดีกว่า เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวพาขี่มอเตอร์ไซค์ไปฝั่งนู้น โอเค ไป ตรงนี้มันรกเกิน โอ้โห แหมตรงไหนที่ไม่มีบัวจะไม่มีเลยนะครับแม่งมีบัวทุกที่ หาที่ลงอ่ะ อันนี้คือเป็นแอ่งธรรมชาตินะครับ ปกติดีหรือเปล่าวะ ติดอะไรอีกวะ เดอะเดย์ ต้องซ่อนตัวเบ็ดนิดนึง ลุยกันต่อครับชม เหยื่อเบาขนาดนี้ถือว่าตีไกลอยู่นะครับ อุ้ยมีตัวไล่วะ เฮ้ยมีตัวไล่วะผู้ชม มีคลื่นตามมาเมื่อกี้ นี่เห็นไหม เอ๊ะปลาอะไรวะ ลูกปลามั้ง หมดหมดหมด อ่ะเดี๋ยวไปฝั่งโน้นกันต่อ ดูดิมันจะเป็นยังไง อุ้ยมีตัวผู้ชม ว้าว มีตัวครับผู้ชมเห็นไหมเมื่อกี้ มีตัวว่ะ หมายเงียบๆอย่างนี้มีตัวว่ะ โอ้อย่าติดดิ โอ้โห แม่งเอ้ย จะได้ตัดนะเนี่ย ขออนุญาตเสียเหยื่อไปแล้ว2ตัวนะครับผู้ชม โอเคเป็นไร ถึงจะมีตัวก็เหอะแต่ว่ามันตียากนะครับ ไม่เป็นไรครับ โอเคป่ะ ในป่าในดง ผมว่านะไอโดชัด เสียเหยื่อไป2ตัวละ เหยื่อไหมครับ เดินตีไปเรื่อยๆ ลงไปนี่แหละ มีคนเคยมานะเนี่ย เราต้องตีไปข้างหน้านะครับ หมายสวยนะเนี่ย น้ำใส มาก ไหนคุณผู้ชมเห็น action ไหมครับ ไปตีไปเรื่อยๆ ไปข้างหน้าต่อ ดูดิ ใหญ่ไหมกว้างขวาง ไป มันต้องแบบนี้ตีรกๆมันตียาก ถ้าตีรกๆนี่แบบว่าโห ยิงเบ็ดผมคัน เล็กๆอยู่ เวทมันน้อยๆเดี๋ยว กระชงกระชากไม่ได้ ไป ไอโดไปไหนหมดวะ ช่อนก็ได้ ไป ตกปลาอย่างกันในเขื่อน ไปต่อครับชม ไปเรื่อยๆ นี่เห็นไหม ตรงที่น้ำมันไหลนะระบายน้ำลงมาเพื่อทำไอ้ ปูนไว้เพื่อไม่ให้มันกัดเซาะนะครับ ตีไป โดนไม่มาอยู่หรอมั้งพวก สถานที่ตื้นๆอย่างเงี้ย ให้ดู action นะครับผู้ชม เห็นไหม ต้องกอเร็วๆนะครับ เห็นไหม น้ำใสมาก ยังกันในเขื่อนอ่ะ เห็นไหมโอ้โห ดูตามจังหวะ1 2 3 4 5โอ้โหสุดยอด ไป ค่ำแล้วนะครับผู้ชมก็ ไม่มีวี่แววอะไรก็จะกลับละ นี่ผมข้องใจชะโดตัวนั้นมากเลย ไม่โดไอ้ช่อนยักษ์อะ ตะกี้อะ โอ้ เดี๋ยวจะลองไปตีอีกครั้งหนึ่งอยู่ ว่ามันจะเป็นยังไง นะครับ ข้องใจมากเลย ลงไปทางไหนดีวะ ลงไปนี่ก็ได้มั้งเนี่ย โอเคเนี่ย ลงไปแบบเงียบๆอุ้ยโอ้โหเงียบที่ไหน มา ดู มีตัวหรือเปล่า ไม่ได้หรอกคุณผู้ชม คือตีแล้วติดบัวตลอดเลย ยากรกเกิน ใครมีวิธีนะครับ คอมเมนต์ได้นะครับว่า เลยตีสถานที่รกงี้ได้ไง โอเค ก็จะกลับนะครับ ก็เสีย เชือกไปประมาณสัก10 เมตร นะ นี่แหละประมาณนี้แล้วผู้ชม อันนี้คือเขาเรียกว่าอะไร หนองคูขาดนะบ้านผม ไปเราก็จะกลับ โอเคไปเจอกันคลิปหน้านะครับผู้ชม ลาไปผู้ชมก่อนลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ ไปเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ